หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยบอกว่าใครที่จะมาขึ้นเป็นผู้นำทางการเมืองนะถ้าคุณตอบคำถามนักข่าวไม่ได้คุณบริหารจัดการกับนักข่าวไม่ได้นะคุณไปไม่รอดหรอกแต่ผมดูแล้วเนี่ยคุณพิธาเอาอยู่เขาจะทำในสิ่งที่เขาจะพูด
อา
ครับ
และเขาจะสู้ในสิ่งที่เขาจะสู้
อือฮึ
ค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเองสองแสดงความมั่นใจให้คนเห็นในความเชื่อมั่นนั้นเจนมากผมผ่านนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมาแล้วหลายคนนะชีวิตผมนะ
ครับ ครับ อืม
ยังไม่เคยเห็นใครมีความมั่นใจเท่ากับคุณพิธาถ้ามันเลยความมั่นใจไปอีกนิดก็ใช้คำว่าทรนงมั่นใจมากแล้วได้แสดงความมั่นใจให้คนเห็นแล้วไม่เคไม่เขินถ้าเป็นคนอื่นนะ
ครับ
ค่ะ
จะยังไม่พูดหลายประโยคที่เหมือนคุณพิธาพูดนะ
อะฮะ
อา
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนะแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยวันแรกที่รู้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ไม่แสดงความ
อะฮะ
ท่าทีเป็นอย่างนี้นะ
ยังสงวนท่าทีไว้ก่อน
ค่ะ
ยังสงวนท่าทีไว้ก่อนอันนี้เขาบอกนักเรียนนอก
อะฮะ
อืม
คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ได้แสดงความมั่นใจว่าเป็นผู้นำให้คนอื่นที่ยังคิดออดออดแอดแอดอยู่เนี่ยมั่นใจเชื่อเชื่อมั่นในตัวเขาด้วยนะ
ครับ ครับ ฉะฉานชัดเจน
ผมว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เชื่อมั่นนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คนเกิดความเชื่อมั่นว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาจะพูด
อา
ครับ
และเขาจะสู้ในสิ่งที่เขาจะสู้
อือฮึครับ
ค่ะ
ผมว่าหลายหลายประโยคนะมันซ่อนความมั่นใจซ่อนซ่อนความเชื่อมั่นถ้าคนที่ไม่ชอบก็อาจจะมองไปแง่ว่าโอ้ยหลงตัวอะไรทรนงตัวเองมากเกินไปแต่
อะฮะ ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
อา
อย่างประโยคที่บอกว่าพร้อมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง
อืม
ถูก
เพื่อให้ผมเป็นนายกที่ดีขึ้นในทุกวัน
โอ้โฮ
เขาเขาต้องแสดงท่าทีอย่างนี้
ค่ะ
อือฮึ
ภาษาโบราณก็คือตัดไม้คมหนามเอาไว้ก่อน
อาครับ
ตัดไม้คมหนามเอาไว้ก่อนถ้ามาหน่อมแนมหน่อมแนมหรือมาแสดงความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับอันนี้ท่าทีแล้วอาจารย์ฮะเรื่องของสูตรจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
สูตรจัดตั้งรัฐบาลรวมฝ่ายค้านเดิมแล้วก็ที่เปิดเผยตัวเลขออกมาชัดเจนตอนนี้อาจารย์มองไงฮะ
ค่ะ
ผมติดใจคำว่า เอ็ม โอ ยู
เออเออเออ เอ็มโอ
ไม่เคยจูนไม่เคยเจอนะ
ยู
ค่ะ
ครับ
เอ็ม โอ ยู มันจะเกิดเพราะอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลนี้หาเสียงไว้จะไปทำเรื่องนี้
ครับ
พรรคนั้นหาเสียงไว้จะไปทำเรื่องนั้น
ค่ะ
พรรคโน้นหาเสียงไว้จะมาทำเรื่องนั้นเมื่อมารวมกันเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะต้องเอานโยบายหลักของแต่ละพรรคเนี่ยมารวมกันเพื่อเป็นนโยบายรัฐบาล
ครับ ครับ
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือผ่านไปแล้วสามปีสี่ปีทำอะไรไม่ได้
ยังอยู่ในฝันอยู่ฮะ
เพราะต่างฝ่ายต่างพรรคต่างอ้างว่ามันติดปัญหากระทรวงนี้ติดปัญหาผมไม่ได้คุมกระทรวงนี้
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเอามากองไว้ตรงกลาง
ครับ
แล้วถ้าจะแก้ปัญหานี้กระทรวงนี้พรรคนี้คุณว่ายังไง
อืม
ค่ะ
พรรคนี้ว่ายังไงทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าจะใครจะทำอะไรนะแค่กำหนดกรอบเวลาด้วย
ครับ อืม
แล้วถ้าติดตรงไหนทะลวงตรงนั้น
อ่า
ที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเนี่ย
ที่ดินไม่ใช่กระทรวง
อืม
มันไม่รู้กี่กระทรวงกี่กรมกรม
เดียว
ครับ
พัฒนาที่ดินกรมโน่นกรมนี่สปกกระทรวงมหาดไทย
มาไทย
วุ่นไปหมด
ครับ
ค่ะ
พอจะแก้ปัญหาแผนที่ของแต่ละกระทรวงก็ไม่ตรงกัน
ครับ
ฉะนั้นวิธีการที่คุณพิธาอธิบายก็คือว่าเอาปัญหามาวางอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วเดินหน้าแก้ปัญหานั้นเป็นหลัก เกี่ยวกับกระทรวงไหนกระทรวงนั้นจะต้องทำยังไงมา เอ็ม โอ ยู ไว้
อ่าฮะ
ตกลงไว้มัดกันไว้หลวมๆว่าเฮ้ยต้องทำอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่ทำไม่ได้นะแล้วต้องทำในกรอบเวลาให้ได้ว่าในสี่ปีจะได้เห็นอะไรหนึ่งปีเห็นอะไรสองปีเห็นอะไรสามปีเห็นอะไรผมว่าเรื่องนี้ใหม่มากนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณพิธาบอกเป็น
เอ็ม โอ ยู ทางการเมืองเนี่ย
เป็นเรื่องการเมืองสากลเลย เราดูมาตรฐานแบบสากลเลย
อ่า ใหม่มากนะ
อือฮึ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะรู้ว่าแก้ไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
แล้วจะบอกกับประชาชนเองว่าที่แก้ไม่ได้เพราะติดกระทรวงนี้กระทรวงนี้ใครคุมอยู่
ครับ
ไม่มีใครยอมเสียไม่มีใครยอมเสียรังวัดหรอก
ค่ะ
ครับ
เขาจะต้องทำกันเต็มที่อันนี้เรื่องนี้ใหม่เป็นความหวังมากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
มันมันหลายปัญหาที่เรื้อรังอยู่ในบ้านเราปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาเรื่องที่ดินทำกินปัญหาเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่แก้กันมาไม่รู้กี่สิบปีตั้งแต่ผมหนุ่มจนแก่เนี่ยหาเสียงกันเหมือนเดิมเนี่ยแล้วแก้ไม่ได้เนี่ย
ครับ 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 เออ นะฮะ มันจะเป็นความเข้มแข็งของรัฐบาลใหม่นะฮะแล้วก็อย่างที่คุณพิธาบอกว่าจะต้องมี
ถูกต้อง ถูกต้อง
contact point นะฮะ ในการที่จะผูกมัดนโยบายหรือวิธีการทำงานร่วมกัน
สังเกตดูสิการบริหารตัวเองกับนักข่าวเนี่ยคุณพิธาเก่งมากนะ
ครับ อือฮึ ครับ
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยบอกว่าใครที่จะมาขึ้นเป็นผู้นำทางการเมืองนะถ้าคุณตอบคำถามนักข่าวไม่ได้
ครับ
คุณบริหารจัดการกับนักข่าวไม่ได้นะคุณไปไม่รอดหรอก
อือฮึ
เพราะว่านักข่าวโอ้โหไม่รู้จักไหนจากไหนนะทั้งในประเทศต่างประเทศทั้งคำถามที่เราชอบ
<laughs> ซักเลยฮะ อืม ครับ
ทั้งคำถามที่เราไม่ชอบทั้งคำถามที่ทำให้เราอึดอัด
ครับ
ทั้งคำถามที่ตอบก็ได้ไม่ตอบก็เสีย
ค่ะ
yes ก็เสีย no ก็เสียมันจะพลั่งพลูมาแต่ผมดูแล้วเนี่ยคุณพิธาเอาอยู่
ครับ อ่า นะฮะ
เขาเอาอยู่